แม่น้ำอิงในอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยามีน้ำแห้งเป็นช่วงๆค่ะสาเหตุสำคัญมาจากการปิดประตูระบายน้ำจากกวานพะเยาแหล่งน้ำสำคัญของแม่น้ำอิง ขณะเดียวกันชาวนาในตำบลท่าวังทองอำเภอภูกามยาวยังต้องเร่งสูบน้ำที่เหลือในน้ำอิงเพื่อให้ต้นข้าวนาปรังไม่ยืนต้นตาย
ฝากไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์ กระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรอาจจะ มีการ เวนคืนที่ดินแล้วก็สร้างเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่200ไร่300ไร่500ไร่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะ ว่าจะทำให้เกษตรกรมีน้ำในการทำการเกษตร
กวานพะเยานับเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดพะเยาค่ะสามารถเก็บน้ำได้ถึง55ล้านลูกบาศก์เมตรเคยเกิดแห้งหนักเข้าขั้นวิกฤตเหลือน้ำเพียง2,800,000ลูกบาศก์เมตรหรือ 5% เท่านั้นทำให้ต้องผันน้ำมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ตำอ่างเก็บน้ำแม่ปืนหนองเลงทรายเข้ากวานพะเยาทำให้เกิดปัญหาแย่งน้ำใช้ในเมืองกับพื้นที่เกษตรกรรม ล่าสุดในปี 2567 ค่ะปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ38ล้านลูกบาศก์เมตรโครงการชลประทานพะเยาได้สั่งการให้มีการปิดประตูระบายน้ำทุกบานเพื่อรักษาน้ำกวานพะเยาไว้ในช่วงฤดูแล้งสำหรับผลิตน้ำประปาและการเกษตรยกเว้นนาปรังที่ห้ามไว้ก่อนหน้านะคะ นอกนั้นก็เพื่อรักษาระบบนิเวศและการท่องเที่ยวค่ะ ขณะที่น้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคในเขตตัวเมืองพะเยาการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาที่มีผู้ใช้น้ำราว 22,000 รายครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอคืออำเภอเมืองภูกามยาวดอกคำใต้ทั้งหมดนี้ต้องใช้น้ำเดือนละ 800,000 ลูกบาศก์เมตรคาดว่าปีนี้ยังมีน้ำเพียงพอ
แต่หลักหัวใจสำคัญของพะเยาเราเหมือนที่รู้ก็คือกวานพะเยา นะครับซึ่งปริมาณการจุของกวานพะเยาเนี่ยเรามีประมาณ55ล้านลูกบาศก์นะครับซึ่งในปีนี้ก็นับว่าเป็นความยินดีนะฮะตอนนี้ปริมาณการจุเนี่ยประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตามการคาดการณ์เนี่ยที่การใช้งานของแต่ละปีเนี่ยคาดว่าเราจะสามารถเลี้ยงปริมาณน้ำตรงนี้ใช้จนเสร็จสิ้นฤดูกาลแล้งได้อย่าง มีอย่างพอสมควรนะครับ
ด้านเลขาธิการสภาลุ่มน้ำอิงเครือข่ายภาคประชาชนเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการผู้ใช้น้ำจากกวานพะเยาให้แล้วเสร็จและควรมีตัวแทนผู้ใช้น้ำจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมบริหารจัดการ
เนี่ย มันไม่มีความแน่นอน คือระบบการจัดสรรน้ำเนี่ย มันอยู่ที่ภาครัฐเป็นคนกำหนดทั้งหมด เพราะฉะนั้น ถ้าให้เกิดความมั่นใจหรือให้เกิดความ ยั่งยืนเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของภาคประชาชน น่าจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการเข้าไปบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของน้ำในกวานด้วยครับผม
บางปีน้ำก็ท่วม
ใช่ครับบางปีน้ำท่วมเสียหายบางปีก็ขาดแคลน
กวานพะเยายังเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่แหล่งเดียวที่ใช้อุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมในลุ่มน้ำอิงค่ะ การแก้ปัญหาการใช้น้ำจากกวานพะเยาและจัดหาแหล่งน้ำเติมให้ทันกับความต้องการใช้ ทันกับการเติบโตของเมืองเศรษฐกิจและพื้นที่เกษตรกรรม จึงเป็นอีกวาระสำคัญในการประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ